การทำงาน ต้องทำงานกลางคืน และเวลาทำงานนี้จะมีอาการอั้นฉี่ครับพอนานๆขึ้นรู้สึกว่า มันฉี่ ไม่ออก ปวดอัณฑะครับปวด แฟนก็เลยมาทดลองให้กิน ผมก็รู้สึกว่าดีไปแล้วนะรู้สึกว่าดีเลยแหละ ผมอนุกูลเต็มวุฒิพงศ์ครับเป็นพนักงานโทรศัพท์ ซึ่งต้องทำงานในบ่อโทรศัพท์เขาเรียกว่าบ่อเมนโฮล การทำงาน ต้องทำงานกลางคืน และเวลาทำงานนี้จะมีอาการอั้นฉี่ครับเพื่อที่ไม่อยากขึ้นไปข้างบน ต้องเรียกคนเอาบันไดขึ้นมาทำให้เสียเวลา เราก็อั้นฉี่อยู่ตรงนั้นจนทำงานไป พอถึงขึ้นไปแล้วแทนที่จะได้ ฉี่ง่ายๆ มันก็ไม่ง่ายซึ่งมันเป็น บ้านคนและถนนเป็นอะไรอย่างนี้ พอนานๆขึ้นรู้สึกว่า มันฉี่ ไม่ออก ปวดอัณฑะครับปวด จนให้เมียเนี่ย ไปให้หาซื้อยามาให้รับประทาน ก็เป็นยาธรรมดา มันก็เหมือนเดิมพอไปเข้าโรงพยาบาล หมอเขาจะรู้แล้วว่าหมอเขาต้องแหย่ต้องสวนเราไม่อยากทำ เราหนีเลยครับหนีออกจากโรงพยาบาล แล้วมีครั้งหนึ่งคล้ายๆว่าผมอาจจะพักผ่อนไม่เต็มที่ผมรู้สึกปวดหัวมากแล้วก็วูบมาเลย เริ่มมาจาก ตรงเส้นเลือดสมองตีบนี่แหละครับ ปวดจนแบบไม่รู้ตัวสลบนอนไปเลยครับมารู้สึกตัวอีกทีคือ มันยกขาไม่ได้ แล้วก็มองคนไม่ จำไม่ได้ มองใครว่ามามองหน้าเราเยอะแยะ ตอนมาอยู่บ้านได้ประมาณ ร่วมปีครับ แฟนขายโจ๊กแล้วก็มีคน ที่รู้จากเรื่องนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับแฟนแฟนก็เลยมาทดลองให้กิน มันมาไล่คู่กันนะตัวนั้นมันเป็นมาก่อน ก็รู้สึกว่าดีไปแล้วนะรู้สึกว่าดีเลยแหละ ดีแล้วเราก็ปกติเที่ยวทำงาน กินเหล้าดูดบุหรี่ คือหลังจากนั้น จากที่นอนอยู่ มองหน้าคนเป็นหลายๆหน้า เริ่มขยับได้อะไรได้เอ๊ะมันดีแล้ว เราก็ใช้หัดเดิน พอทำได้เดินได้หลายอย่างเราไม่เอาแล้วบอกให้เมียเอาไปเก็บเลย เดี๋ยวมันไม่ดีเราก็เดินด้วยตัวเอง จากที่ว่าตรงริมฝีปากฝั่งข้างขวามันจะชาๆมันก็เริ่มหายเอ๊ะมันดี เราดื่มน้ำอะไรมันก็ไม่หยดย้อยแล้ว ทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ดีไปไหนมาไหนได้ดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ขอบคุณ ผลิตภัณฑ์พอนิติน ครับขอขอบคุณครับ